การส่งข้อมูลไปยัง method นะครับ แล้วก็การรับผลที่คืนกลับมาจาก method นะมี รายละเอียดนะครับที่จะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ นะเพราะว่าบางรายละเอียดเนี่ยตัวแปลโปรแกรมก็จะคอยตรวจสอบให้ นะครับในในบาง เรื่องเนี่ยนะฮะก็จะ เขาไม่ได้ตรวจสอบให้แต่อาจจะผิดเพราะว่าเราเข้าใจ แนวทางการทำงานของโปรแกรมผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดของการส่งข้อมูล แล้วก็รับข้อมูล จาก method ตัวอย่างนะครับ สมมตินี่เป็น method method หนึ่งนะครับ ชื่อว่า distance นะครับ method นี้ถ้าดูที่หัว method เนี่ยนะเราก็จะเห็นได้ว่าเขารับ int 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 สี่ตัวนะครับ ผลที่ได้คืนกลับไปคือ double นะ เราอ่านหัว method ปั๊บเนี่ยก็เราควรจะเข้าใจวิธีใช้วิธีข้อมูลที่จะส่งไป ข้อมูลที่จะคืนมานะครับ เราจะได้ใช้ให้ถูกต้อง อันนี้ภายในนะครับ ก็อันนี้ก็คือหา ระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับ จุด เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง ไปยังจุด เอ็กซ์ สอง วาย สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็หาผลต่าง ของแนวแกน x หาผลต่างของแนวแกน y นะครับ แล้วก็ นำเอา dx มายกกำลังสองบวก dy กำลังสองแล้วถอด square root ก็คือระยะทางนะครับ แล้วก็คืนค่า d กลับไป นะผู้เขียน method ก็รู้เพียงแค่นี้แหละครับนะนำ int เข้ามาลบกันนะครับ ลบกันนะครับคำนวณ square root ได้ผลเป็น double แล้วก็คืนกลับไปนะตรงนี้เป็น double ตรงนี้เป็น double ถูกต้องตามกฎทุกอย่าง เอาละตอนนี้ในมุมของผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าจะเรียกใช้ method นี้เนี่ยนะครับนะอย่างเช่นรูปนี้ นะรูปนี้เนี่ยเรียกใช้ distance ถูกไหมถูกนะครับสิบ สิบ สิบ สิบล้วนแล้วแต่เป็น int หมด int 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 ถูกต้องนะครับ ผลที่คืนกลับมาเป็น double คืนกลับมาเป็น double แต่ตัวรับเป็นตัวแปร int อย่างนี้ compiler ไม่ให้อะครับ นะตัวแปรโปรแกรมบอกมันผิดนะมันเพราะว่าคืนกับเราจะเอาเลข double เนี่ยนะครับผลที่คืนกลับมาของ method ที่เป็น double เนี่ยไปเก็บใส่จำนวนเต็มเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าผู้ใช้ต้องการจริงๆเนี่ยต้องเขียนครับต้องทำ casting เลยนะครับบอกว่าจะเปลี่ยนประเภทข้อมูลนะครับคืนกลับมาเป็น double แต่ขอปัดเศษทิ้งแล้วค่อยเก็บลงไปในจำนวนเต็ม อย่างนี้โอเคนะฮะอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้เนี่ย compiler ก็ช่วยตรวจสอบให้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะผมมี x เป็น double นะครับมีตัว x เป็น double นะเก็บเลขลงไปแล้วผมเรียก distance อีกแล้วนะครับช่วย หาระยะทางหน่อยสิระหว่างสิบ สิบกับยี่สิบกับ x แบบนี้นะครับนะนี่ตัวแปร x นะ ตอนนี้มันตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะผิดตรงที่ว่าตรงนี้เป็น x แล้วตรงนี้เป็น y นะครับคงไม่ใช่อย่างนั้น นะ เออนี่ผิดเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องเรื่องอื่นแล้วล่ะครับนะเรื่องของโปรแกรมเมอร์ตั้งชื่อผิดมั้งหรือว่าความหมายเขาเข้าใจผิดไปเลยนะครับแต่ที่ผิดตรงนี้เนี่ยก็คือว่า นะ สิ่งที่เป็น x เนี่ยนะครับจะส่งมาให้ตัวแปร y สอง แต่จะส่งไม่ได้ครับเนื่องจาก x เป็น double นะครับแต่ y สอง เป็น int กรณีเช่นนี้ก็ผิดนะครับวิธีแก้ไขก็ต้องถ้าเราอยากจะยืนการจะส่งค่า x ไปให้ได้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมปัดเศษทิ้งนะและการปัดเศษทิ้งปัดเศษทิ้งตรงนี้เนี่ยนะครับ ผู้ คนที่เขียนโปรแกรมเนี่ยต้องเขียนเองเลยนะครับว่าจงปัดเศษทิ้ง นะเพราะว่าคอมไพเลอร์จะไม่ปัดให้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือการทำการเปลี่ยนประเภทข้อมูลอีกอีกละนะเพื่อให้ข้อมูลมันตรงกันพารามิเตอร์ตรงกันหมด นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของการที่ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผลที่คืนกลับมานะครับเราผลที่คืนกลับมาไปเก็บไว้ในตัวแปรได้ไหมนะครับหรือว่าสิ่งที่เราจะส่งไปนะครับเป็นประเภทข้อมูลเดียวกับที่หัว method เขียนไว้หรือไม่ นะครับต้องให้ตรงกันนะครับหรือถ้าไม่ตรงกันก็ต้องมันเปลี่ยนประเภทข้อมูลได้อัตโนมัตินี่ก็แล้วไป นะอย่างเช่นสมมติตรงนี้เป็น double นะครับแล้วตรงนี้เขียนเป็น int อย่างนี้นะครับ int เปลี่ยนเป็น double นี่โอเคยอมรับ นะแต่จะให้ double เปลี่ยนเป็น int ให้อัตโนมัตินี่ ภาษา Java ไม่ยอมนะครับ ถึงตอนนี้นะครับถ้าเรากลับไปดูที่ เอกสาร Java Help นะครับเราก็จะอ่านเข้าใจความหมายของตัว Help ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้นะสมมติเราไปที่ class math แบบนี้นะไปที่ class math นะครับก็ลงไปดูเนี่ยนะ ลงไปดูเนี่ย นะครับเราก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าอ๋อ exp เนี่ยคืออะไรนะครับอ๋อ exp เนี่ยครับรับ นะ double หนึ่งตัวนะแล้วคืนกลับไปเป็น double เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นที่เขาเขียนอยู่ใน Java Help ตรงนี้คือหัว method นั่นเอง นะครับหัว method นะหรือไม่ก็ลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ log อย่างเงี้ยนะครับ log ก็เหมือนกันนะครับ นะก็ยังมีหลากหลาย method นะครับที่ มีหัว method ที่เราควรจะเข้าใจด้วยอย่างกรณีอย่างนี้ get exponent นะครับถ้าเราส่ง double ไป นะเขาก็จะคืนเลขยกกำลังกลับมาซึ่งเป็นจำนวนเต็ม เห็นไหมครับเราต้องเข้าใจด้วย นะครับส่วนตรงนี้อาจจะสงสัยนะครับเอ้นี่ float float นี่คืออะไรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลอีกประเภทหนึ่งครับที่เราเพลินยังยังไม่เคยนำเสนอมาก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อยังไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะครับก็ ขอไม่ลงในรายละเอียดยังมีรายยังมีประเภทข้อมูลอย่างอื่นอีกมากมายนะครับนะแล้วค่อยสรุปสรุปเก็บตกนะครับในช่วงท้ายๆกันละกันนะครับ กลับมาเรื่องการส่งและการรับค่าเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็อย่าลืม อย่าลืมคอนแนวคิดนี่ครับหลักเลยนะครับก็คือตัวแปรต่างๆใน method นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อ method ถูกเรียกแล้วก็จะหายไปเมื่อ method คืนการทำงานกลับไป นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีผลต่อความเข้าใจในการส่งและการรับค่าด้วย นะ ตัวอย่างเช่นนะครับผมมี method หนึ่งชื่อคลิปนะคลิปนี้ก็เป็น method ที่คอยตัดค่าของจำนวนเต็มนะครับถ้า น้อยกว่าศูนย์นะครับจะคืนเลขศูนย์กลับไป นะถ้ามากกว่าสองร้อยห้าสิบห้าจะคืนแค่สองร้อยห้าสิบห้ากลับไปนะครับถ้าอยู่ในช่วงตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านะครับก็คืนเลขเดิมกลับไป เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะรับจำนวนเต็มกลับมานะครับคืนกลับไปจะอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เอาละ ผมมี ที่อื่นนะครับมาเรียกใช้ method คลิปนี้ นะผมมี a เท่ากับลบเก้า นะครับ แล้วก็เรียกคลิปนะแต่ไม่เรียกคลิป a บวกห้า นะนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ ก็จะเกิดการส่งค่า a บวกห้าลงไปตรงนี้ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มนะครับ a เท่ากับเก้าก็จะมีที่เก็บนะครับชื่อ a นะครับ b อ่าพอทำคำสั่งนี้ปั๊บเนี่ย a ก็มีค่าลบเก้า นะพอทำคำสั่งนี้ปั๊บนะครับ นะที่สิ่งที่ส่งกับสิ่งที่ส่งลงไปให้ตัวนี้นะครับนะก็จะเกิดการเรียกใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีค่า a นะ a ตัวนี้กับ a ตัวนี้คนละตัวกันไม่เกี่ยวกันนะครับชื่อเดียวกันก็จริง นะแต่นี่ a บวกห้าใช่ไหมครับลบเก้าบวกห้าก็เป็นลบสี่ก็จะส่งลบสี่ลงมาให้เก็บที่นี่ นะครับ นี่ขอให้เข้าใจด้วยนะครับว่า method ใครก็ method เขานะครับตัวแปรก็คนละที่กัน นะครับถึงแม้จะชื่อเดียวกันก็ตาม อ่าพอลงมาบรรทัดนี้นะครับ a น้อยกว่าศูนย์หรือเปล่าใช่น้อยกว่าศูนย์นะครับเขาก็จะคืนศูนย์กลับไป นะก็จะคืนศูนย์กลับไปแล้วก็ไปเก็บไว้ในตัวแปร b นะครับส่วนตัวแปร a ที่หลังจากที่ method นี้คืนกลับไปแล้วตัวแปร a ตรงนี้ก็หายไป นะครับจาก ระบบ นะมาดูการเรียกใหม่ครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้แบบนี้เราสมมติเราทำคำสั่งนี้นะครับจะได้ตัวแปรนะครับ a พอทำปั๊บได้ a มีค่าสามร้อย นะฮะเราบอกคลิป a นะครับก็จะส่งเลขสามร้อยตรงนี้นะครับลงไปที่ ตัวแปร a ข้างล่าง สามร้อยนะครับถ้าดูตามสภาพการนี้ก็หมายความว่าตอนนี้มีตัวแปร a ที่หนึ่งละที่ method นี้มีค่าสามร้อยมี a อีกตัวหนึ่งที่ method บนนะครับที่ทำงานแล้วเรียกลงมาเนี่ยก็สามร้อยเหมือนกันก็ไม่เป็นไร แต่เก็บคนละที่ นะครับทำต่อมานะครับก็จะพบว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จก็ลงมาทำตรงนี้เงื่อนไขเป็นจริงนะครับก็จะคืนเลขสองร้อยห้าสิบห้าฟืบกลับมาที่นี่แล้วก็เก็บลงไปใน b นะครับส่วนตัวเขาเองตัว a เนี่ยนะครับเนื่องจาก method นี้คืนการทำงานก็จะหายไปจาก ระบบ เห็นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอกย้ำความเข้าใจนะว่า ตัวแปรของแต่ละ method นะครับเก็บกันคนละที่ครับ อ่ะคราวนี้มาดูการเขียนอีกแบบหนึ่ง นะการเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ if แล้วนะงวดนี้นะครับนะรับ a มาเนี่ยนะครับแล้วก็เปรียบเทียบว่า a กับศูนย์ตัวไหนมากกว่ากันนะฮะก็เลือกตัวนั้นมาเก็บไว้ใน a แล้วก็คิดอีกครั้งหนึ่งว่า a กับสองร้อยห้าสิบห้าตัวไหนน้อยกว่ากันก็เก็บไว้ใน a นะครับเพราะฉะนั้นถ้า a รับมาเป็นเลขลบ ถ้าเป็นเลขลบผ่านด่านนี้เนี่ยจะเหลือศูนย์ นะครับแล้วพอศูนย์เข้ามาสองร้อยห้าสิบห้าก็จะกลายเป็นศูนย์อย่างเก่า นะฮะถ้าเป็นเลขมากนะครับอย่างเช่นรับมาพันหนึ่ง ผ่านด่านนี้เนี่ยนะครับ a จะมีค่าเหมือนเดิมคือพัน ผ่านด่านนี้นะครับ a ก็จะถูกลดค่าเหลือสองร้อยห้าสิบห้า นะฮะเพราะพันกับสองร้อยห้าสิบห้านี่สองร้อยห้าสิบห้าน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นค่าที่อยู่ในช่วงระหว่างศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้านี่ไม่มีปัญหาร้อยหนึ่ง ถ้า a เป็นร้อยนะครับผ่านด่านนี้ ร้อยใช่ไหมร้อยก็มากกว่าศูนย์ก็ a ยังคงเป็นร้อยอยู่ ผ่านด่านนี้ร้อยกับสองร้อยห้าสิบห้า a น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบห้า a ก็ยังคงมีค่าร้อยอย่างเก่าก็คืนร้อยกลับไปก็ทำหน้าที่คลิปข้อมูลเหมือนกัน นะครับอลองสั่งทำงานนะครับ a เท่ากับสามร้อย สั่งปั๊บ a ก็สามร้อยนะครับลงมาคลิปตรงนี้ก็สามร้อยลงมาตรงนี้ปึ๊บกลายเป็นสองร้อยห้าสิบห้าจริงไหมฮะเพราะถูกคลิป นะครับ a ตรงนี้เป็นสองร้อยห้าสิบห้านะครับไม่ได้เกี่ยวอะไร a ข้างบนนะครับ นะนี่ขอเน้นนะ a ตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรข้างบนเพราะฉะนั้นข้างล่างเปลี่ยนเป็นสองร้อยห้าสิบห้าข้างบนยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเพราะมันคนละที่ นะเพลินเพลินเพลินไปใช้ชื่อเดียวกันเท่านั้นเองพอ return a ปั๊บค่าตรงนี้ถึงจะคืนกลับมาแล้วเก็บไว้ใน b นะครับเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนพอไม่เข้าใจแนวคิดนี้เนี่ยนะครับก็จะเขียนผิด อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ method นี้ชื่อ clear clear นะครับแล้วส่งแล้วก็รับค่ามาแล้วให้ค่านั้นเป็นศูนย์ นะอันนี้นะครับดูนะหรืออันนี้ก็แปลกๆนะรับมานะครับนำค่าเป็นศูนย์แล้วพอ method นี้คืนการทำงานค่า a ก็หายไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนี่ครับ นะฮะแล้วก็ไม่ได้คืนอะไรกลับไปด้วย อีก method หนึ่งนะครับ swap นะ swap คือการสลับค่าของตัวแปรนะครับ a กับ b ที่ได้รับนะครับโดยเอา a ไปเก็บไว้ในตัวแปร t นะเป็นตัวแปรชั่วคราวตัวตัวแปรหนึ่งนะครับแล้วค่อยย้ายค่า b มาเก็บทับลงไปใน a นะครับเอา b มาทับลงไปใน a นะครับแล้วค่อยให้เอาตัว a สมัยก่อนที่เรา บันทึกเก็บเอาไว้ใน t เนี่ยนะครับมาสลับลงไปใน b นะครับ เห็นนะครับอ่ะทีนี้ลองดูการเรียก นะถ้ามีคนเรียกนะครับมี a กับ b นะครับเก้าสิบเก้ากับยี่สิบแบบนี้นะมีที่เก็บนี่ที่อื่นนะนี่นี่ method อื่น แล้วเขาเรียก clear a นะพอเรียก clear a ปั๊บเนี่ยนะครับการทำงานก็ย้ายมาที่นี่นะเกิดตัวแปร a เกิดขึ้น นะครับแล้วก็มีค่าเก้าสิบเก้าเหมือนข้างบน นะพอผ่านคำสั่งนี้ปั๊บ นะผ่านคำสั่งนี้ปั๊บเนี่ย a ก็เป็นศูนย์จริงไหมครับ แต่ไม่เกี่ยวข้างบนนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยกับตัวตัวส่งเพราะตัวส่งสิ่งที่เขาส่งมาเนี่ยคือส่งค่าของมัน เอาเก้าสิบเก้าเนี่ยทำสำเนาแล้วส่งลงมานะพอตรงนี้เลิกการทำงานปั๊บอันนี้หายไป เก้าสิบเก้าเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะคิดว่าเออเนี่ยเรียก clear A แล้ว A จะถูกเปลี่ยนให้ไปเป็นศูนย์ไม่ใช่นะครับพอ A ตัวนี้กับ A ตัวนี้มันคนละตัวกัน นะและที่ส่งไปตรงนี้เอาค่าส่งไป นะครับแต่ค่า A ยังเหมือนเดิม ทำนองเดียวกันกับ method swap นะครับเรามี A เท่ากับเก้าสิบเก้า B เท่ากับยี่สิบเราเรียกให้สลับข้อมูล A กับ B เก้าสิบเก้า กับยี่สิบโดยผู้ใช้หลงเข้าใจผิดว่าผลการทำงานตรงนี้จะเป็นการสลับในที่สุดแล้วจะได้ A เป็นยี่สิบแล้ว B เป็นเก้าสิบเก้านะคือสลับกัน มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ พอเรียก swap ปั๊บเนี่ยแน่นอนครับเกิดการส่งข้อมูลนะจาก A กับ B ลงมาข้างล่าง นะครับปึ๊บนะฮะ A เก้าสิบเก้า ก็ส่งมาที่ A ข้างล่างนะครับ B ยี่สิบ ก็ส่งมาที่ B ยี่สิบ เหมือนกัน อันนี้มันส่ง A กับ B กับ A กับ B ตรงนี้มันคนละที่นะครับแต่ที่มันส่งได้พอดีพอดีอย่างนี้ก็เพราะว่าลำดับการเขียนเขียน A แล้วค่อย B อันนี้รับ A แล้วค่อย B นะครับมันก็เลย A ข้างล่างเหมือน A ข้างบนนะครับ A ยี่สิบ ก็เหมือน B ข้างล่างก็เหมือน B ข้างบนเหมือนกัน แต่มันคนละที่เก็บขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเห็นว่าผิดเยอะเหลือเกินตรงนี้นะครับเอาละตอนนี้เริ่มสลับนะนำค่า A ไปเก็บไว้ใน T นะครับเพราะฉะนั้น T ก็มีค่าเก้าสิบเก้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น T เก็บอะไรครับค่าของ A นะครับค่าของ A นะตอนนี้ B ไปทับ A นะครับเพราะฉะนั้น B ก็มาทับ A ฟึดนะเพราะฉะนั้น B ก็เป็นยี่ A ก็เป็นยี่สิบ นะเพราะฉะนั้น A หายไปละนะครับแต่ค่า A ในอดีตอยู่ที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นทำคำสั่งนี้อีกทีหนึ่ง T มาเก็บไว้ใน B นะครับปึ๊บนะฮะ B ก็เป็นเก้าสิบเก้า ผลลัพธ์ที่อยู่ภายใน method เนี่ยถูกต้องหมด ถูกต้องหมดเลยก็คือว่า A ตอน A กับ B รับเข้ามาตอนแรกเนี่ยนะครับคือเก้าสิบเก้ากับยี่สิบ พอทำสามคำสั่งนี้ปั๊บนะค่าภายในก็สลับกันก็คือ A เป็นยี่สิบ B เป็นเก้าสิบเก้าถูกต้องนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่าประเด็นก็คือว่าพอมาทำคำสั่งนี้ปั๊บ การทำงานก็เลิกไป ตัวแปรเหล่านี้ก็หายไปจากระบบ แล้วก็คืนการทำงานกลับมา A กับ B ของเดิมก็มีค่าเหมือนเดิมไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยก็ไม่ได้ถูกสลับ นะครับดังนั้นก็ต้องขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่า ตัวแปรที่เก็บ นะครับ ในแต่ละ method มันแยกจากกันนะฮะเวลาเขียนก็ต้องขอให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ขอฝากเอาไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับว่าในบางภาษาคอมพิวเตอร์ นะครับในบางภาษานะครับ เราสามารถตั้งได้นะ ตั้งให้ นะตัวแปรที่รับเนี่ยนะครับเป็นตัวเดียวกับที่ส่ง นะครับในบางภาษาทำได้นะครับนะครับแต่ ใน Java ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับนะขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะถ้าจะไป หันไปเรียนนะครับใช้ภาษาอื่นเนี่ยนะครับก็ขอให้ สร้างความมั่นใจด้วยว่าในแต่ละภาษาภาษาเนี่ยนะครับเขามีกลไกในการส่งค่ารับค่าอย่างไร นะครับ